ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงปฏิปทา อันเป็นอุปการะแก่นิพพานแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ดูกราภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาอันเป็นอุปการะแก่นิพพานนั้นเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้เห็นว่า จักษุเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา จักษุวิญญาณเป็นอนัตตา จักษุสัมผัสเป็นอนัตตา แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นอนัตตา ภิกษุในศาสนานี้เห็นว่า หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา โสตวิญญาณเป็นอนัตตา โสตสัมผัสเป็นอนัตตา แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นอนัตตา ภิกษุในศาสนานี้เห็นว่า จมูกเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา ฆานวิญญาณเป็นอนัตตา ฆานสัมผัสเป็นอนัตตา แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นอนัตตา ภิกษุในศาสนานี้เห็นว่า ลิ้นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา ชิวหาวิญญาณเป็นอนัตตา ชิวหาสัมผัสเป็นอนัตตา แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นอนัตตา ภิกษุในศาสนานี้เห็นว่า กายเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา กายวิญญาณเป็นอนัตตา กายสัมผัสเป็นอนัตตา แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นอนัตตา ภิกษุในศาสนานี้เห็นว่า ใจเป็นอนัตตา ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา มโนวิญญาณเป็นอนัตตา มโนสัมผัสเป็นอนัตตา แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นอนัตตา